สวัสดีครับ เช้าเช้าวันศุกร์นะครับผม บรรยากาศที่กรุงเทพนะครับผม วันนี้ก็ มี หมอกนิดหน่อยครับ หมอกหรือว่าฝุ่น PM ก็ไม่รู้ครับผม ไม่ได้เจอกันนานครับห่างหาย ภารกิจแน่นหนาครับตอนนี้ ก็ เหมือนเดิมเช่นเคยครับผม คนเราก็ต้องทำมาหากินครับดิ้นรนเป็นธรรมดาครับผม รถก็ ไม่ว่ากันครับอาชีพใครอาชีพมัน กล้องก็อาจจะสั่นๆมัวๆหน่อยนะครับผม วันนี้มีภารกิจด่วนครับผม ภารกิจอะไรหรือภารกิจไปรับผู้โดยสารที่ระยองครับเข้ากรุงเทพครับ ภารกิจด่วน ตอนนี้ 7:40 นะครับผม บรรยากาศที่กรุงเทพครับผม เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศ การเดินทางนะครับผม ให้ดูเรื่อยๆเป็นระยะระยะครับผม เพราะว่าขับรถ มันไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปครับผม ตอนนี้ได้50คนติดตามแล้วนะครับผม ขาดอีกเยอะครับผม ตอนนี้ได้50คนติดตามแล้วครับผม ยังเหลืออีกโอ้ห่างไกลครับผม ก็ จะทำไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะครบ ตามกฎของเขาครับผม เพื่อ ได้สร้าง มีรายได้ ขึ้นมาครับ ตอนนี้ผมใช้ กล้องจับหน้ารถนะครับผม กับสาย YouTube ครับ ไม่อันตรายนะครับผม ก็ บอกไว้ให้รู้ครับ เดี๋ยวหาว่าขับรถยังไง มาไลฟ์สดได้ มีอุปกรณ์ครับ นี่ มีภารกิจ2อย่างครับผม ภารกิจหนึ่งก็ไปรับผู้โดยสารที่ระยองเข้ากรุงเทพครับ ภารกิจ2จะเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะครับผม ติดตามรับชมกันครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะครับผม ถึงด่านแรกครับด่านลาดกระบังครับผม ด่านลาดกระบัง ถึงจุดพักรถกลางมอเตอร์เวย์แล้วนะครับผม เดี๋ยวหากาแฟ กินสักแก้วครับ หากาแฟกินสักแก้ว เห็นแล้วครับอเมซอน เดี๋ยวผมไปหากาแฟกินก่อนนะครับ อีกไม่กี่โลก็ถึงจุดนัดหมายแล้วนะครับที่ระยองครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เป็น ขอบคุณ 50 คนที่ติดตามนะครับผม ตอนนี้ได้ 50 คนแล้วครับ ก็ขอบคุณจากใจครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ การติดตามนะครับ ท่านใดดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม กับช่องน้อยๆ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ระยองนะครับ ขอบคุณทุก 50 คนนะครับ ที่ติดตามครับผม ระยอง จันทบุรี นี่ครับ ใกล้ถึงจุดนัดหมายแล้วครับผม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ พอถึงจุดหมายครับผม ถึงที่แล้วนะครับ ใกล้ถึงจุดนัดหมายแล้วครับผม ทะเล ทะเล ทะเลระยอง ใกล้ถึงจุดนัดหมายแล้วนะครับผม ถึงแล้วครับ ก็ดูแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม นี่ครับ ระยองครับ ระยอง อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ช่วงนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถึงจุดนัดหมายแล้วครับ จะรับลูกค้าขึ้นรถแล้วครับ ขอบคุณครับ
ตัวนั้นน่ะมันจะดุหน่อย
งานด่วนติดต่อมาได้นะครับ